สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้มาเก็บหน่อไม้ครับ หน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งทานสดนะ ก็วันนั้นเล็งไว้ก็มีสักสิบหน่อ แต่พอมาเก็บจริงๆเนี่ยมีสิบห้าหน่อเลยนะ แล้วก็ยังมีหน่อเล็กๆอีกสี่หน่อที่ผมทิ้งไว้อยู่นะครับ ซึ่งวิธีที่ใช้ก็อย่างที่บอกก็คือคลุมฟางแบบนี้ โดยที่ใส่ขี้วัวลงไปกระสอบนึงก่อน จากนั้นก็คลุมฟางเยอะๆเลย แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ เพราะว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย เอาไปตำส้มตำอร่อยมาก อร่อยกว่าเส้นมะละกอ อร่อยกว่า เอ่อ มะละกอพันธุ์ดำเนินนะ เพราะว่าไอตัวไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย มันจะไม่มีกากใยเหมือนหน่อไม้ปกติครับ คือไม่มีเลย ถ้ารสชาติเทียบกับก็คือยอดมะพร้าวอ่อนครับ ที่เขาเอาไปใช้ ทำผัดพริกแกงอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละครับ เหมือนเลย แยกไม่ออกเลย ซึ่งถือว่าดีมากๆ เพราะว่า ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ย มันจะต้องไปตัด แล้วก็ต้นไม้นั่นก็จะตายไปเลย แต่ว่าเนี่ย เราเก็บได้เรื่อยๆครับ แล้วก็อร่อยมากด้วย คุ้มค่าในการปลูกมากๆ แถมการดูแลรักษาเนี่ย ไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงใดๆเลยนะ ผมไม่เคยใส่แม้แต่ครั้งเดียวเลย แค่นี้แหละครับ ก็จะได้ของดีมากินแล้ว ก็แนะนำปลูกให้ ให้พอกินนะ ก็สักสิบต้น ผมซื้อมาก็ต้นละร้อยบาท บางที่อาจจะร้อยห้าสิบก็ได้นะ เออ อันนี้ผมบังเอิญว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านก็ขับไปเอาได้เลย ก็เลยได้ไม่ต้องรวมค่าขนส่งครับ ปลูกมาก็ประมาณปีกว่าละ จริงๆแล้วก็สักแปดเดือนก็น่าจะได้กินละ ถ้าบำรุงดีๆนะ ทำแบบเนี้ย แล้วจะโตเร็วครับ ก็เหลือกอหนึ่งสักเจ็ดแปดกอ จะกอหนึ่งสักเจ็ดแปดต้นก็พอ นอกนั้นเราก็เก็บหน่อมากินได้เรื่อยๆครับ ส่วนต้นมันเนี่ย เราก็เอาไป ถ้ามันเกินๆไปก็ตัด แล้วก็เอาไปทำพวก เสาผักอะไรเงี้ยครับ ได้อยู่ แข็งแรงอยู่นะ ใช้ได้เลย แล้วก็ต้นมันเนี่ย ต้นมันจะไม่สูงมากครับ ก็ประมาณไม่เกินสามเมตรอ่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยเลยทีเดียว สวัสดีครับ